ในห้องน้ำเวลาขับถ่ายจะได้สดชื่นก็ไม่ว่ากัน
ใช่นอน YouTube
ขอบคุณ YouTube สวนทุเรียนพี่บิ๊กด้วย
ครับสวัสดีพี่บิ๊กด้วยนะครับช่อง YouTube ครับ
ถ่ายภาพไปเห็นกันทุกมุมทุกด้านเลยทีเดียวเชียว
ครับ
บางมุมบางที่ออกมาแล้วพร้อมแล้วพร้อมพร้อมพร้อมแล้วไปกันแล้วครับห้ารอบสนามครับ
นัทนันสีไหมครับนัทนันสีไหมเอาเอายังไงเนี่ยมันเป็นยังไงมันสะดุดนะสิไปแล้วครับแบ็คนรกครับอู่ช่างเลื่อนแม่ริมสนับสนุนจากเชียงใหม่มานะครับ
มากันแล้วครับนี่ฮะวันนี้ใช้รถของ ช่างนกชำคอครับเสียม้วนน้ำแข็งโม่เสือเท่าปากคูมันแรงจริงๆแรงจริงๆ
โอ้โห สองระเบิดตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยความเรื่องความแรงครับแรงไม่หยุดแรงไม่หยุดจอดทีเดียว
ครับแล้วก็ทำให้ดียังไม่จบไม่สวยอีกทางก็พวกยังสะดุดอยู่ข้างหลังพุทเทียนหายางแฟบแตกตาย
หนูเทียนหายางหลุดแพ้แตกสะดุดแตกตายเหมือนกันเอา เอาสมเกตแสงนินเกิดมา
ที่สองก็สี่ทีมงานเปิ้ลปัจจยาที่สี่ก็พุทธิเมฆแสงท่าที่ห้าศักดิ์เดชจากท่าของผู้ชมบ้านรุ่นสุดท้ายในวันนี้รุ่นที่สี่สิบสี่โอ้โหใส่กันเต็มที่ไอ้เครื่องสะดุดนี่พี่อดิศรคีรีแรงจอทุเรียนซิ่ง
อ่าไม่มีปัญหาสะดุดก็สะดุดไปเดี๋ยวมันหายสะดุดแล้วมันก็แรงขึ้นมาได้
และดู เอฟ ซี ของอดิศรคีรีแรงวันนี้มาห้าคนเลย
ตะกี้สี่มาเพิ่มมาอีกหนึ่งนะ
ใส่เสื้ออมแล้วรวยเขาบอกวันนี้เชียร์พี่ถีแล้วไม่เชียร์แล้วเอเอเสื้อส้มไม่เชียร์แล้ว
เออแล้วไปเชียร์ใครล่ะ
เอาเชียร์พี่อดิศร
เนี่ยทีมงานอันนี้ก็ไต่ดงนะเนี่ย
โอ้โหมีไต่ดงด้วยฮะ โอ้ไต่ดงวันนี้แจกเลยตัดภาพไปในจอทีวี
ครับนัทพันธ์ศรีไหมครับจากแบงนรกจากเชียงใหม่ยังเหมือนเดิมครับสุภกิจแสงนินเกิดครับ สอง เบอร์สิบหกครับ โมครับมาดูทีเดียว
โอ้โห ทำได้สวยครับท่านี่เสือเท่าปากคูช่างนกชำพอในขณะที่ที่สองเนี่ย เต็มที่เลยนะครับหนึ่งแปดเก้าทีมงานป๋าแดงรุ่งอะไรครับอ้าวไปเกยขอบแบงค์สิเจ้าตาเสียจังหวะปล่อยให้แบ็คนรกจากเชียงใหม่ยืดทางออกมาที่
อันนี้เราเหลืออีกสองรอบสนามเท่านั้นสำหรับเจ้าแบ็คขึ้นมาครับแต่ชื่อของเขาชื่อจริงนั้นนัทนันศรีไหมครับ
โอ้โหนี่แข่งห้ารอบนี่แข่ง สนามแล้วเหรอทำไมพวกเองขี่กันเร็วอย่างนี้ยังไงอยู่อีกสองรอบการแข่งขัน
สุภกิจแสงนินเกิดยังเหมือนเดิมครับสุภกิจแสงนินเกิดมาดูอันดับสามสี่ห้าหกเจ็ดดีกว่า
ที่ ที่สามเบิร์ปัจจยาที่สี่ก็พุทธิเมธแสงท่าที่ห้าสาม ที่หกเตชินคุ้มกระจรที่เจ็ดพัฒพรทิมเที่ยงโอ้โหนี่ที่แปดพิวดิศรคีรีแรงกว่าเครื่องจะคล่องก็เหลืออีกสองรอบเท่านั้นเองเอาแล้วเอาแล้วเก้าสิบสามโอ้ยแปะประสาทเสียวออกไม่ไหวแล้วไปเหี่ยวตะมั่งแปะไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว ใช่
เครื่องยนต์มีปัญหาครับ
ไม่ไหวแล้ว
เด็กหนุ่มคนนี้ฝีไม้ในมือดีแต่เครื่องยนต์มีปัญหา
เหนื่อยมากไม่ไหว
เดี๋ยวกูลืมชื่อมึงอีกแล้ว ฮะ มันเมีย มันจะอะไรวะ มันบอกว่าเมียผมเมียผม มันบอกว่าเมียแล้ว
เพื่อนผมเพื่อนผม
อ๋อเพื่อนผมอ๋อขอโทษไปกันแล้วครับเอาแล้วก็ฝากบอกซิ่งผู้ที่แม่แก่ก็เริ่มปล่อยควันพิษแล้วที่นี่จะช้าพี่ก๊อฟน้องไม่ไหวแล้วนะน้องเสียงพี่ก๊อฟเหลือเกินน้องไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้ว
รอบสุดท้ายแล้วด้วยเอาอีกหน่อยนะถ้าไม่ไหวยังไงก็เก่งหน้าท้องกันหน่อยเก่งหน้าท้องให้มันเข้าเส้นชัยไปเลย
โอ้โหกูเลยเสียดายอดิศรคีรีแรงมันก็พยายามไล่แต่เครื่องมันก็ไม่คล่องพ่อจอจ๋าเครื่องลูกชายไม่คล่องเลย ลูกจะต้องทำยังไงลูกจะต้องทำยังไง
ซอย ซอยต้องซอยต้องซอยซอยคันเร่งที่มือน่ะซอยเยอะๆซอยเข้าไปคันเร่งน่ะบิดเข้าไปบิดเข้าไปบิดเข้าไป
เอาแล้วแล้วสองหนึ่งหนึ่งเสือเท่าปากคูลุกช่างเพาะ
เข้าเส้นชัย สองศูนย์หนึ่งสองที่เกิดครับ
มาแล้วครับหนึ่งแปดเก้าครับป๋าแดงร่วงอุไรครับทำได้ดี
อ้าวตำแหน่งเปลี่ยนแล้ว
ที่สามครับหนึ่งเจ็ดเข้าฟางกองซิ่ง
สี่เก้าหนึ่งครับ
ทับจันทรามที่สี่
สองเจ็ดครับดีโอครับ
สองเจ็ดเป็นลีโอครับช่างปลาหนองตะแบกที่ห้า
หนึ่งหกครับหนึ่งหก
หนึ่งหกเปอร์ปัชญาที่หก
หนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ
ปบอสพุทธธรทีมเที่ยงครับผู้ช่วยแว่นจัดให้ที่เจ็ด
ครับ ครับเบอร์หนึ่งครับ
และที่แปดเป็นหนึ่งอดิศรคีรีแรงน้องเสียใจพ่อจอดน้องเสียใจ